สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้อยู่กับป๋าบัญชานี่ครับผอ.บัญชา เจ้าของสังขะทัวร์ นะครับ อยู่ในสังขะเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ทางเข้าสังขะอยู่ข้างหน้าเลยครับ ก่อนเข้าสังขะนิดนึง ปั๊มน้ำมันยังเปิดบริการนะครับป๋า
พักแล้วครับเพราะว่า
พักแล้วอ๋อไม่มีคนดูแล
คือมัน ครับไม่มี
ก็จะมี กิจการรถนะ ผมเคยแวะเข้าพาไปดูแล้วนะครับจะมีทั้ง กิจการปั๊มน้ำมันมีทั้งกิจการทัวร์ มีแมคโครมีหกล้อขนดินนะครับ แล้วก็ มีรถเกี่ยวด้วยรถเกี่ยวขายแล้วหรอปะ
เกี่ยวขายแล้ว
ขายแล้วไม่ได้ซื้อมาใหม่เหรอ
ยัง
ยังเลย
ซื้อมาก็ขาย
อันนี้นะครับรถหมดฤดูแล้วก็จะปล่อย ตอนนี้มีกี่คันที่จะปล่อยครับปะ3 คันหรือเปล่า
สามมีอีซูสองอีซูเอ็น
อีซูซุรุ่นนี้เนาะ
กับ NPR
อีซูซุ2 คันแล้วก็แคนเตอร์คันหนึ่ง
ครับ รถจอดอยู่บ้านลูกน้อง
แต่ว่ารถ จอดอยู่นี่คันหนึ่งครับก็เห็นแค่คันเดียวนะอีก2 คันก็ สนใจค่อยมาดูนะครับใครสนใจจริงๆก็มาดูได้ มี3 คันที่ขายนะครับ คันนี้แกไม่ปล่อยเอาไว้ใช้นะครับ ราคาไม่แรงครับ คันนี้ก็280,000เนาะปะประมาณนี้เลย
ครับประมาณนั้นก็ต่อรองได้
ต่อรองได้
ทั้งสามคันเลย
ราคาประมาณนี้ทั้ง3 คันเลย
ก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เป็น อีซู175
คันนี้เปลี่ยนเครื่องใหม่
เปลี่ยนทั้งสองคันเลย
อ๋อเปลี่ยนทั้งสองเลยเป็นรุ่นนี้2 คันไหมครับใช่ไหม
ครับ
อ๋อรุ่นนี้นะครับทั้ง2 คันเลย เปลี่ยนเป็น175แล้ว
ครับ เพราะว่า ถ้าไม่งั้นมันวิ่งไปไม่ไหว เอาเครื่องใหญ่ๆ
แต่ว่าแคนเตอร์ยังเป็นเครื่องเดิม
ครับ
ประมาณ115เนาะ
ครับ
นี่นะครับมี3 คันนะราคา ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละครับทั้งสามคัน
ต่อรองได้ นะราคาประมาณนี้ทั้ง3 คันเลยแต่อีก2 คันไม่อยู่ครับก็เลยไม่เห็นนะ อยู่จอดอยู่อีกที่หนึ่ง สภาพพอๆกันไหมครับปะประมาณนี้เลยเนาะ
ครับ ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ต้องดูเอาเพราะว่าคนชอบไม่ชอบมันต้องเห็นเนาะแต่ให้รู้คร่าวๆเพราะว่า
ครับต้อง ก็ประมาณนี้แหละ
ครับ
ก็มาดูนะครับใครที่สนใจนะรถดำราคาไม่แรงครับ สภาพ ใช้งานได้เลยนะปะ
ครับเพราะวิ่งดินตลอดแหละวิ่ง
วิ่งดินตลอดเลยใช้งานตลอด
พอดีมันหมดฤดูกาลก็
หมดฤดูกาล ปล่อยออกก่อน
ครับ
หมุนเงินก่อนครับ
หมุนเงินก่อน
<laughs> ผมบอก VIP ด้วย
แรงอยู่รถคันนี้แรง
แรง โอ้175ก็แรงแล้ว
ครับวิ่งปากบ่อวิ่งอะไรสบายแรง
ขึ้นปากบ่อสบายเลยครับ
พูดถึงแรงนี่แรง
เนี่ย ดูครับเครื่องมันล้นมาข้างหลังเลยนะ
ครับ
ตรงกระบะต้องเจาะนิดนึง
หกสูบเด้ มันก็ต้องล้นแล้วมันหกสูบ เบรกดีอยู่เบรกปั๊มอะไรดีปกติเลยแหละ
เบรกดี พวงมาลัย power
ครับอะไร power
นี่ครับ กระบะสูงเท่าไหร่ปะเหมือนจะสูงเลย60หรือ50
ผมก็ไม่รู้นะ
55หรือเปล่า
น่าจะมาตรฐานนี่เลย
หรือว่าเขาแบ่งช่องนี้มันใหญ่มันเลยดูเล็กเนาะ
ครับ
ช่องเนี่ยครับมันใหญ่มันยาว
ครับ
มันก็เลยดูเล็ก
นั่นแหละ
แต่มันก็ไม่เล็กนะ สูงดีมากเลย
ครับใช้ดีอยู่คันนี้พูดถึงว่าเสียดายอยู่แต่ว่ามันหมดฤดูกาล
ใช่ดี
เขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอก คันนี้เขาจะ
เนี่ยนะครับใครสนใจรถดั้ม3 คันมี3 คัน ก็ลองมาดูได้
เขาไม่มีปัญหาหรอกคันนี้ใช้ได้ปกติ
แล้วคันนู้นละปานู่น
คันนั้นเอาไว้วิ่งแกลบดำ
อ๋อเอาไว้วิ่งแกลบ ฮีโน่สมอ
ยังไม่ได้โทรถามเลยวันนี้เขาเอาหรือเปล่า
เนี่ยแต่ก่อนรถเกียวอยู่ตรงนี้
ครับ
ผมเคยมาถ่ายอยู่ขายออกไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
อันนี้รถทัวร์ครับ คันนี้ว่าจะขายได้ตอนนั้น
ครับ
ตอนนี้ยังขายอยู่ไหมครับคันนี้
ขายเยอะได้800,000เอา7-8 แสนก็เอา สู้ไม่ไหวแล้ว
นู่นคันซื้อคันใหม่มาด้วยครับ
ใช่
โอ้โห
ซื้อมาก็ไม่มีงานพอดี
ซื้อมาไม่มีงานอีกโอ้ คันนี้ก็ปล่อยนะครับ
ครับ
ราคาคุยกันได้ แล้วคันนี้ไม่ปล่อยแล้วครับป่ะ หรือว่าเอาคันนี้ไว้
เอาไว้คันหนึ่ง
เอาไว้คันหนึ่ง
ครับ
เอาคันแดงไว้นะครับคันนี้ก็จะปล่อย ถ้าขายไม่ออกก็เอาไว้ทั้งสองเลย
ครับ
ไว้ใช้เอง แต่ช่วงนี้ยังไม่มีงานนะครับ
ครับมันไม่มีงานจริงๆก็อยากยาวทั้งสองเวลาเขาจ้างคู่ไง
คันนี้ได้ออกงานบ้างยังครับตั้งแต่มา
ตอน ออกอยู่ครับตอนแรกก็
ออกแล้ว
ไม่ว่างเลยต่อกันเลยพอโควิดมาปุ๊บ ยกเลิกมาเลย
โอ้โหทีแรกรับงานแบบคิวไม่ว่างเลยเนาะ
ครับ
ทีนี้โควิดมา ก็เลยยกเลิกหมดเลย
เริ่มเลย
ตอนนี้ยังไม่มีคิวเลย
ครับ
เอาใคร สนใจครับจ้างรถทัวร์ก็ติดต่อมาได้นะครับ
เอาบอกให้หน่อย
นี่นะ ละแวกใกล้เคียงก็
0884656700
อะไรนะปะเบอร์ขอเบอร์อีกทีหนึ่ง
088 4
088
ครับ465
465
6700
6700อ๋อนี่ไง
ครับ
นี่นะ ใครจ้างก็ไปครับรถทัวร์ ปานี่ทำสีใหม่เหรอครับ
ครับ
ของเดิมมาเป็นสีน้ำเงิน
ครับผมชอบสีแดง <laughs> ผมชอบ
ทำเองเหรอครับหรือยังไง
ทำเองครับ
ทำเองเลย
ครับ
โอ้โห อ๋อนี่น่าจะเป็นสีเดิมข้างบน
เป็นสีแดง
อันนี้ป๋ามาทำเองเลย เป็นสีแดง เขามีแบบรุ่นมีชื่อเรียกไหมครับพวกนี้ครับ
อ๋ออันนี้มีอยู่ครับเขาเรียกว่าเสาคู่ครับ
มีเหรอ ตัวนี้เสาคู่ใช่ไหม
ครับแบบเสาคู่
มันมียี่ห้อรถไหมปะ
มีครับอันนี้มิซูครับ
มิซู
ครับ
แล้วคันนี้ล่ะครับ
อันนี้เบนซ์ครับ
เบนซ์อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เสาคู่อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้มังกรครับ
มังกร
ครับหัวมังกร
โอ้ เขาดูหัวมันอย่างนี้เหรอครับ
ครับ
โอ้อันนี้หัวมังกร
อันนี้เขาดูตรงนี้ครับเสาคู่ มันจะเป็น
อ๋อดูข้างๆนี่นะ
ครับในดวงทางนี้เสาคู่
อ๋อเป็นเสาคู่
ครับ
ใครสนใจครับติดต่อจ้างงานได้นะครับ เนี่ยจ้างคู่ก็ได้นะราคาพิเศษเลย
ครับได้ครับ
หรือว่าจะออกเดี่ยวก็ได้
ก็จะเหลือบ้าง
อยู่ในสังขะนะครับ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษใกล้ๆเคียงก็
ครับ
ใช้บริการได้ครับ ราคากันเอง โอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ได้ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะมาหาป๋าบัญชานะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ